สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้มากินข้าวกันเนาะพักเที่ยงมากินข้าวกัน วันนี้กับข้าวหลายหลาย เนาะ นี่ มีหมูเปรี้ยวเยอรมันนำนี่ อันนี้เป็นไอ้กาวสลัดเขาเรียกอะไรก็ละไอ้คล้ายๆกับมันเปรี้ยวๆคืออันบ้านเกงผักดองอ่ะทุกคน อันนี้เป็นหมูเปรี้ยว อันนี้เป็นไอ้กระทบเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านเข่งเขาเรียกมันฝรั่งบด นี่ทุกคน อันนี้เป็นขาหมูเยอรมันทุกคน คนเดียว <laughs> มีเพื่อนฝรั่งเขากินไปแล้วทุกคน นี่เป็นผัดหน่อไม้ใส่หมู อันนี้ก็เข่าเราหุงอยู่นี่ มาทุกคนมากินน้ำกัน นี่ทุกคน มาเด้อวันนี้มากินข้าวนำกันเด้อกับข้าวหลายหลาย กับข้าวหลายทุกคนเลยมากินนำกัน
The issue no be say na person no wan go. The problem na I say the problem no be say person no wan go. The problem major problem na the money. So, but like you dey talk na next year, if we fit resolve this issue of the wetin dem dey call am.
Hast du schon gegessen, oder?
Yeah.
อืม
If we fit resolve the issue of this
กับข้าวหลายทุกคนกินบ่หมด เรียกเพื่อนทำงานมากินเขากินแล้ว
Things go dey much easier. Who be that guy? Ah, these students. Na all this behavior wey dey do kind dirty face kind jealousy dey show.
ทุกคนขาหมูเยอรมันมันจะบ่ค่อยมีอัน มันเด้ทุกคนมันจะมีแต่เนื้อเห็นบ่นี่ นี่เป็นขามัน มีแต่เนื้อนะ
For almost 2 years, then if you look up,
ขาหมูบ้านเข่งมีแต่มันเนาะอยู่นี่บ่ค่อยมีมัน
Or people supposed to attend the court because dem hold my mama say marriage for Then people wey submit after this period they supposed to do so all of them basically a little more than 2 years ago for this one. So na work, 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 but I go run
ผัดหน่อไม้ดองใ
foreigners
ส่หมู
is
มีแต่หมูเบิดเลยนี่ <laughs> คนกินกับหมู <laughs> พูดเล่นเด้อทุกคน <laughs>
Yesterday, me come here, I still dey try to control the parliament. Na you everybody
อาหารฝรั่งก็กินได้แค่นั้นแหละทุกคน สู้อาหารลาวอีสานบ้านเข่งบ่ได้ดอกนี่ Ich habe vergessen, wie heißt du nochmal?
Nicoro.
Nicolo.
Yeah.
Okay. <laughs>
You know,
คุยกับเพื่อนร่วมงานทุกคน
When I remember, you no go remember, but your mom go remember when they talk say me mama, because mama pass away, blah blah blah, and then mama dey do some things and you know, they do all these things. Wetin mama do at that time, I just give her money, make she do wetin I want. Because she profess her faith.
That was the answer
กับข้าวเหลือหลายหลายทุกคนมาเนี่ย มากินนำกันทุกคน มากินข้าวพักเที่ยงนำสาวชัยภูมิเด้อ
We need to be careful about these things.
กินข้าวนำยายมิน
We have to.
กินบ่เบิดดอกทุกคน เหลือหลาย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมันเลยทุกคน บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ